คำเตือนนะจ๊ะน้องๆหนูๆ คลิปวิดีโอนี้เหมาะกับผู้ชมที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำ รับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะจ๊ะ ฮัลโหล สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน วันนี้ก็มาพบกับแอดมินอาหมวยกันอีกแล้วนะคะ เพื่อนๆชาวโอเชียน วันนี้เนี่ยแอดมินก็ จะมาเล่นเกม Egypt Book of Mystery เลยนะคะ ภายในค่ายเกมของ พี จี Slot เหมือนเดิมเลยนะทุกคน โอเค เรามาดูกันเลยนะว่าเกมจะเป็นยังไง วันนี้นะคะอาหมวยก็พกทุนมาอยู่ที่ สามร้อยเก้าสิบเอ็ด บาทนะคะทุกคน อันนี้ก็จะเป็นอัตราการจ่ายเงินรางวัลของเกมนี้เลยนะ นี่ก็จะประมาณนี้เลยนะทุกคน scatter สี่ตัวนะ ถ้าเข้า free game ก็สามารถเลือกการหมุนฟรีแล้วก็ตัวคูณได้ด้วย เกมนี้นะก็สามารถซื้อฟีเจอร์ได้ด้วยนะทุกคน อาหมวยก็จะมาซื้อฟีเจอร์เลยนะ โอเค ฟีเจอร์สามร้อยพอดีเลยนะ เฮ้ยเฮ้ยเรามาลุ้นให้หนังสือเข้าอีกนะทุกคน เพราะว่าขั้นต่ำมันก็สี่ตัวเนาะ โอ้โห เสียดายอะไม่เข้า เลือกแบบไหนดีอะเลือกไม่ได้ก็สุ่มเอาละกันนะ โอ้โหทุกคน ขี้กากมาก หมุนฟรีสิบห้ารอบคูณหนึ่ง โอ้โห เกลือ เฮ้ย ดอกนี้ได้อยู่ เออ เลิศอยู่นะ ได้อยู่เด้อ หกสิบสามบาท โห คูณเจ็ดแล้วทุกคน ได้อยู่นะ แต่ว่ายังไม่คืนทุนนะทุกคน ใครที่เข้ามาดูช่องนี้ครั้งแรกก็ช่วยกดติดตามให้ด้วยนะคะทุกคน เฮ้ย คูณสิบแล้ว หูทุกคนวาย คืนทุนแล้วนะทุกคน สามร้อยเป๊ะเลย หลังจากนี้ก็กำไรล้วนๆเลยนะ ถ้าใครอยากเล่นเว็บไซต์เดียวกันกับอมวยนะ ก็สามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปด้านล่างได้เลยนะคะทุกคน อื้อหือ ดอกนี้ เชี่ย โอ้โห อย่างเยอะเลยทุกคน โอ้โห อันนี้คือกำไรเราล้วนๆเลยนะทุกคน สามร้อยสิบสามบาท อือหือ ดอกนี้นะได้มาหกร้อยสิบสี่บาทเลย ได้กำไรมาครึ่งต่อครึ่งเลยนะทุกคน เลิศอยู่ โอเคนะคะทุกคน วันนี้อาหมวยก็ได้บวกมาเกือบสี่ร้อยบาทเลยนะทุกคน วันนี้อาหมวยก็จะขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะ บ๊ายบาย ฝากกดติดตามและกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งกริ๊งให้เขาด้วยนะ